คือ เราฟังใครมาเนี่ยคือทุกคนฟันธงเลยว่าแบบรอดยาก ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในขณะที่ ถ้าคนตามการเมืองคนที่ว่าการเมืองบอกว่ารอดยากเนี่ยจะมีข่าวก็พูดมีคนปล่อยข่าวมาเหมือนกันนะว่า5-4
จริง
รอด
มันมีคนปล่อยข่าวจริง เราก็เห็นขนาดที่ว่า คุณเสรีวงษ์มณฑา เขามาโพสต์ถึงขนาดที่เขาบอกว่ามีตุลาการ5คนรับถุงขนม อะไรไปรับกันที่อินเดียอะไรกันขนาดนั้นคือแล้วก็เด็ดพี่ของพรรคเพื่อไทยต้องออกมาด่ากลับบอกนี่ไม่กลัวหมิ่นอำนาจละเมิดอำนาจศาลกันเลยเหรอ
ครับ <laughs>
<laughs> เขาไม่กลัวจริงฮะเขาโพสต์กันหน้าตาเฉยเลย
ครับ
อะไรเงี้ยมันก็มีข่าวออกมา 5-4 5-4ว่าจะรอดอะไรเงี้ย
5-4 อะไร
ตอนฟังที่แรกผมก็บอก คุณแน่ใจนะ
ครับ
คุณเศรษฐานี่ก็ 5-4 นะ
<laughs>
<laughs> มันพลิกเสียงเดียวเนี่ยนะ มันไปเลยนะ
ครับ
<laughs> ไปถึงว่าคุณเศรษฐานะเราก็ไม่รู้ว่าข่าวมันออกมาตอนนั้นยังไงแต่คุณเศรษฐาออกมาก็คือ 5-4 โดนสอยใช่ป่ะแล้วตามหลังมาข่าวตามหลังมาเขาก็บอกว่าคุณทักษิณแกรู้ตอนกลางคืน
ครับ
ตอนดึกส่วนคุณเศรษฐา
หรือตอนเช้า
มารู้ตอนเช้าอะไรเงี้ยไม่มีใครแก้ไขทันแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าคุณแน่ใจได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมคุณแน่ใจได้ยังไงผมว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาเรื่อง มันต้อง เราวิเคราะห์ไม่ถูกหรอกว่า ให้เราฟันธงอ่ะเราฟันธงไม่ถูกหรอกว่ารอดไม่รอด
ครับ
แต่ว่า เรามองได้ว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องดิวที่มันจะแปรเปลี่ยนไปยังไงในสถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรามองมุมหนึ่งเนี่ยก็คือว่า มุมที่หนึ่งก็มีคนเสนอบทวิเคราะห์บอกว่า เสนอแง่คิดวิเคราะห์บอกว่าคุณทักษิณก็ไม่ได้ใหญ่โตเข้มแข็งเหมือนปี49นะ
ครับ
คุณทักษิณไม่ได้น่ากลัว ใช่ไหม ตอนนี้ กลุ่มอำนาจทั้งหลายมันแตกกระจัดกระจายมีคุณทักษิณ แล้วก็มีคุณ อนุทินกับเนี่ยพรรคภูมิใจไทยกับสว มีอำนาจทางสายตุลาการมีสายกองทัพกองทัพก็เข้มแข็งมากตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมจำเป็นจะต้อง มาทำลายคุณทักษิณ
อืม
ชนชั้นนำที่ผู้ที่ทำดีลเนี่ย เขาน่าจะชอบไอ้องค์คาพยพของความกระจัดกระจายแบบนี้ไอ้ลักษณะที่มันแตกกระจัดกระจายกันแบบนี้แล้วเขา
นะ แบ่งแยกและปกครอง
คุมได้ง่ายกว่า
อืม
เขาจะไป ล้มคุณทักษิณทำไม
ครับ
ใช่ไหม เขาจะไปล้มคุณทักษิณเพื่อ แล้วเอาใครขึ้นมาแทนที่มันเหมาะสม ประยุทธ์
ครับ
อนุทิน
ครับ
แต่ละรายเนี่ย ทหารเหรอ หรือจะบ้าเพ้อเจ้อไปกับไอ้พวกที่บอกให้เอามาตรา144สอยทั้งสภา
ครับ
ปลัดกระทรวงขึ้นมาปกครองประเทศขอมาตรา5ไปเอาทหารมาเป็นนายกอะไร
<laughs> โอ้
คือแต่ละแบบเนี่ย
โห ผมชอบที่พี่ถึกเขียนมากเลยบอกว่าเอา แม่ทัพภาคที่สองมาเป็นนายกใช่ไหมครับก็เดี๋ยวต้องไปถามว่าแบบเอายังไงกับเรื่องทรัมป์เอายังไงกับเรื่องการศึกษา
ปัญหาเศรษฐกิจ
เอายังไงกับปัญหาเศรษฐกิจ
ปฏิรูปการศึกษาเห็นเดินสายไปสาธิตเกษตรไปอะไรต่างๆเนี่ย ท่านคิดอย่างไรเรื่องการปฏิรูปการศึกษาให้เด็ก <laughs> ใช่ไหม
ครับ
มี critical thinking
ครับคิดที่ครับ
แล้วมีอนาคตแข่งกับเวียดนามสอบพิซซ่าได้
ครับ
ท่านก็อาจจะตอบแบบรัฐมนตรีคือสอนประวัติศาสตร์
ครับอะไรเงี้ย
<laughs> คืออะไรพวกเนี้ย
คือ
มันไม่มีตัวเลือก
ครับ
คำถามคือชนชั้นนำมีตัวเลือกป่ะ
อืม
แต่ตัดมาอีกมุมหนึ่ง มันก็มีคำถามอีกเช่นกันว่า เฮ้ย ถ้าอยู่ต่อเนี่ยนะ ใช่ไหมฮะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ย่อมจะโดนพวก ปีกขวา
ครับ
อนุรักษ์นิยมปีกขวาที่ว่าเนี่ยสุดโต่งเนี่ย มันไล่บี้กระเจิดกระเจิงแล้วแบบเนี่ยรับถุงขนมหรือเปล่า กอมอกกอคือโดยกระแสของมันเนี่ยความไม่พอใจต่อคุณแพทองธารเนี่ย
ครับ
ต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
และกระแสของความชอบธรรมที่จะรองรับก็น้อยมากใช่ไหม อันเนี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาว่า อยู่ต่อแล้วยังไง
อืม
อยู่ต่อก็อยู่ยากนะ
ครับ
ใช่ไหมอยู่ต่อก็อยู่ยากมันจะถูกไล่จะถูกกดดันจะถูกอะไรหนักมากเลย ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามเนี่ยคือแบบลำบากมากดังนั้นเนี่ยถามว่า เหมือนกับมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่อย่างที่คุณประทีปพูดตะเกียว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาเลือกเพื่อทักษิณเพื่อไทยขึ้นมาทำดีลขึ้นมาเนี่ย ก็หวังว่าจะให้ประคองไอ้ระบอบที่ รัฐธรรมนูญ60ที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยระบอบที่มันต่อเนื่องจากประยุทธ์เนี่ย
ครับ
ใช่ป่ะระบอบประชาธิปไตยเป็นตัวประกอบเนี่ย
ครับคือถ้าทำมาทำเศรษฐกิจให้มันดีใช่ไหมทำอะไรเนี่ย
มาทำเศรษฐกิจมันดีเพื่อให้คนยอมรับ
ครับ
สภาพการเมือง ระบอบการเมืองที่เพดานต่ำแบบนี้
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็เพื่อที่จะ สลายพลัง ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง
อืม
ซึ่งมันแสดงออกผ่านพรรคส้ม
ครับ
ใช่ไหมณตอนนี้ ไอ้พลังนี่มันชักไม่น่ากลัวแล้ววะ โอ้โหคือไอ้พวกที่ประเภทแบบเคยเป็นด้อมส้มนี่เป็นชูชาตินิยมกัน
อืม <laughs> ครับ
อาจจะไม่ได้บอกว่าเพียบเลยแต่ก็มันก็อ่อนแรงลงอ่ะ
<chuckles> เมื่อก่อนคุยกับนักวิชาการที่ทำเรื่องม็อบเขาบอกว่าคนที่เคยไปม็อบ63บางคนที่แบบว่ายึดพนมเปญละ
คือลักษณะอย่างเงี้ยใช่ป่ะ กระแสชาตินิยมมันมาทำให้พลังของความเปลี่ยนแปลงอ่อนลง แล้วก็แตกกระจายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความจำเป็นที่จะต้องใช้พรรคเพื่อไทย
อืม มันก็น้อยลง
น้อยลงใช่ไหมแล้วพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
โอ้โหนี่คือเพิ่งจะจวนตายละ จวนตายเพิ่งไปเอาอะไรนะ ไอ้ ระบบภาษีอะไรนะ
Negative income tax
Negative Income
Negative Income Tax
งัดขึ้นมา
ครับ ครับ
คือลักษณะเนี้ยใช่ไหมผมก็คิดว่าเฮ้ยเพื่อไทยมันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่แล้วนี่
อืม
มันมีสองด้านอยู่ประกอบกันนะ
ครับ
มันมีสองด้านอยู่ประกอบกันด้านหนึ่งเนี่ยแล้วคุณจะเลือกใคร
ครับ
ใช่ไหมจริงๆแล้วไอ้สภาพอย่างเนี้ย ชนชั้นนำพึงพอใจเพราะว่า ไม่ได้มีใครมีอำนาจ
อืม
พลังทางการเมืองทางอะไรต่างๆเนี่ย กลุ่มทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยแตกกระจัดกระจายหมดแต่สภาพที่สองก็คือว่า ปล่อยทักษิณอยู่ต่อ คุณแพทองธารอยู่ต่อเนี่ย ไอ้ฝั่งปีกขวามันก็จะแบบ ไล่ลื้อ
ครับ
ไล่มายับไล่มายั้งอ่ะ
ครับ
นะไล่มาหยุดยั้งแล้วก็ ความจำเป็นของงานที่จะ ยับยั้งพลังใหม่เนี่ยพลังที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันหายไปละ
อืม มันครับ
มันเริ่มลดหายไปละ
อืม
พลังของพรรคส้มอาจจะกลายเป็นพลังที่สนับสนุนส้มอาจจะเป็นหนึ่งพลังธรรมดาที่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป
ครับเพราะพวกประเด็นที่แหลมคมมากๆมันก็ถูก คือมันก็ได้ผลน่ะคือการสั่งยุบพรรคใช่ไหมครับห้ามหาเสียงเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันก็
มันถูกกดละ
ทำให้ประเด็นแหลมคมมันถูกหดแคบลงอยู่